Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock ในเวลากับผม Mr.morgan ครับวันนี้มา สอนเจ้า Mandolin ตัวนี้ของผมเนี่ย ยี่ห้อโมชั่นอีกเหมือนกัน <laughs> ราคา จำไม่ได้จริงๆว่าเท่าไหร่ซื้อมานานมากนะครับ ส่วนมากก็นำมาทำเพลง Bluegrass เราจะเห็นได้เยอะ แต่จริงๆแล้วในทางปากใต้ของไทยนะครับทางมาเลเซียยะลาปัตตานีเนี่ยเขาก็นำเครื่องดนตรีชนิดนี้มาเล่นด้วยนะครับเวลามี วงนะ มีไวโอลินมี Mandolin นะครับที่เข้ามาร่วมเล่นใน วงของทางปากใต้เนี่ยถ้าใครที่เคยเห็นนะครับ มันก็คงจะมีถิ่นกำเนิดมาจากทางตะวันตกนั่นแหละนะครับมันจะมีอยู่8สายนะครับ8สายแต่ เสียงมี4เสียงนะครับก็คือ สายคู่เนี่ยครับเป็น1เสียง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 นะครับซึ่ง เจ้าตัว Mandolin เนี่ย การตั้งสายก็จะแตกต่างจากกีตาร์นะครับมันตั้งสายคล้ายเหมือนกันกับไวโอลินก็คือ ถ้าใครเล่นไวโอลินได้นะฮะก็จะเล่นตัวนี้ได้เลย นะครับก็สีเข้าไป เพียงแต่ว่าเจ้าเนี่ยมันเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องเห็นไหม มันจะต่างกันหน่อยช่องมันจะเล็กเสียงเป็นอย่างนี้ครับ ต้องมีการตั้ง intonation เหมือนกันตัวนี้ผมรื้อมาแล้วยังไม่ได้ตั้ง intonation นะครับก็คือ ระยะตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้ตั้งเท่าไหร่นะฮะฉะนั้นเวลาเล่นสายอาจจะมี คอร์ดบางที่ที่มันเพี้ยนกันอยู่บ้างนะครับ คอร์ด G คอร์ด C คอร์ด D เห็นไหมฮะคอร์ดจะไม่เหมือนกัน วันนี้ผมจะแนะนำให้ฟังแค่คร่าวๆว่าเสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ เวลาเล่นเราก็จะ Mandolin ส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะถ้าวงบลูแกรสเนี่ยเขาจะเป็นตัวให้จังหวะนะครับ เรื่อง Mandolin ในการจูนสายหรือตั้งสายเนี่ยนะครับก่อนอื่นเราต้องอย่าไปยึดติดก่อนนะครับว่าการจูนสายเนี่ยตั้งสายเนี่ยมันต้องมีแบบนี้แบบเดียวมีหลากหลายครับโดยเฉพาะกีตาร์เนี่ยเขามีการจูนสายหลากหลายมาก แบนโจก็ยังมีตั้งเลยเราจะตั้งสายเปิดเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ Mandolin ก็เช่นเดียวกันนะครับเจ้าตัวเนี้ย เวลาตั้งสายเราจะตั้งสายเป็นกีตาร์แล้วเล่นเป็นคอร์ดกีตาร์ก็ไม่ผิดนะ คุณก็แล้วแต่คุณนะฮะอย่าไปซีเรียสมากไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะเครียดกับการเล่นดนตรี มันต้องมีอะไรที่แตกต่างมันต้องมีอะไรที่คิดค้นออกมาฉะนั้นเวลาเล่นดนตรีเนี่ย ผมแค่อยากให้เข้าใจว่าอ๋อ เขาเนี่ย มีการเล่นแบบนี้คือ standard หรือ traditional นะครับ คือเป็นพื้นเพดั้งเดิม อย่างเช่นอย่างเงี้ยตั้งสายคือยังไง E A D G แต่จริงๆแล้วคุณไปตั้งยังไงก็ได้นะครับ แต่ให้รู้พื้นฐานของเขาเป็นยังไง ทีนี้ พอเราตั้งสายแบบนี้เนี่ย การจับคอร์ดมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ สมมติท่านจับคอร์ด C เนี่ย ถ้าท่านไม่ได้ไปดูไดอะแกรมหรือว่าโน้ตของเขาเนี่ย จับยังไง ท่านก็ต้องไปหาโน้ตนะครับว่า คอร์ด G ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้างใช่ไหม E F G ไอ้ตัวนี้มันเป็น A A B เนี่ยต้องมานั่งหากันอย่างเงี้ยนะ ถึงจะได้เป็นคอร์ด G เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจจริงๆอ่ะ เราสามารถที่จะสร้างคอร์ดขึ้นมาจับยังไงก็ได้หมดนะครับ พอคุณรู้แล้วเนี่ย อ๋อ เขาจับแบบนี้ เขาจับแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาผมสอนเนี่ย ผมจะไม่ค่อยให้ไปยึดติดกับเรื่อง ว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ คือให้กว้างๆแล้วเราไปศึกษา อย่างผมบอกว่าคอร์ด G ท่านไม่ต้องไม่จำว่าโอ๊ยไม่จับอย่างนี้นะ ไม่ใช่ครับ G สามารถจับได้หลากหลายรูปแบบ เช่น คุณต้องเข้าใจว่าคอร์ด G ประกอบไปด้วยโน้ตอะไร 1 3 5 ของ G เนี่ยคืออะไร G A B C D ใช่ไหมก็ต้องมีตัวที่ 1 ตัวที่ 3 และตัวที่ 5 G A B G B และก็ D ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราถึงจะได้ ไปจับเป็นโน้ตมันขึ้นมา แล้วก็กลายมาเป็นคอร์ด จับตรงไหนก็ได้ที่มันเป็น โน้ตนั้นๆไป ฉะนั้นท่านจะไม่ต้อง fix ว่า อ๋อ นี่คือคอร์ด G ไม่จับแบบนี้คือผิด ไม่ใช่ครับ เราสามารถไปจับตรงไหนก็ได้ แล้วมันก็สามารถที่จะเกิดเสียงที่แตกต่างออกไป เราจึงได้ไหลได้ไง ไม่ใช่ว่า fix อยู่แค่นี้ นี่คือ G นะ นี่คือ C นะ นี่คือ D นะ ท่านสามารถไปจับ G ข้างในตรงนี้ก็ได้ โดยการนำโน้ตเนี่ย ไปสร้างขึ้นมา นี่คือหลักการ ฉะนั้นเวลาผมสอนผมถึงแนะนำว่าเราควรจะมีหลักการหรือทฤษฎีแล้วเราเปิดกว้างในความคิด จากนั้นเราไป หาวิธีเล่น มันจะได้กว้างกว่าครับ นี่คือ Mandolin นะครับ ฉะนั้น Mandolin พอเรามาเล่นจับคอร์ดกีตาร์แล้วมาเล่น Mandolin งงฮะ คอร์ดมันจับยังไงเนี่ย <laughs> คอร์ดมันวุ่นวาย ฉะนั้น พื้นฐานให้รู้ไว้แล้วนำไปหาวิธีเล่นที่สะดวกกับท่าน G C D อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำต่อไปว่าเราจะได้ เล่นมันยังไงดีไอ้เจ้าตัวนี้จริงๆผมสอนไปหลายตอนแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามาพยายามมาทบทวนให้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีพลังและมีแรงบันดาลใจในการไปฝึกดนตรี ผมอยากให้ฝึกดนตรี ในแนวที่ท่านชอบวันนี้ก็นำเสนอบลูแกรสหรือดนตรีพื้นเมืองของตะวันตกไปบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราก็มีร็อกมีแจ๊สมีบลูมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย